KTC พาช็อปคุ้มแบบตัวแม่ที่โลตัสแจก trick ช็อปของใช้ในบ้านยังไง ให้ประหยัด trick แรกเลย ใช้บัตรเครดิต KTC แลกคะแนนรับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประหยัดไปได้อีก
trick ต่อไปที่หลายคนมองข้าม คือพวกของใช้จำเป็นช็อปแบบยกแพ็คคุ้มกว่า เพราะยังไงเนี่ยนะก็ต้องใช้เป็นประจำอยู่แล้ว
อย่างผงซักฟอกถุงละ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ถ้ายกแพ็คมี สอง ถุง ตกถุงละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเอง ถูกกว่าเยอะ น้ำยาปรับผ้านุ่มถุงละ หกสิบห้า บาท ยกแพ็คมี สาม ถุง ตกถุงละ สี่สิบสี่ บาท ลดไปตั้งเยอะ น้ำยาล้างห้องน้ำขวดละ สี่สิบแปด บาท ยกแพ็คมี สาม ขวด ตกขวดละ สามสิบสอง บาท ประหยัดกว่า ทิชชู่เนี่ยใช้ทุกวัน กล่องละ ห้าสิบสอง บาท ยกแพ็คมี หก กล่อง ตกกล่องละ สี่สิบ บาท ถูกลงอีก ถุงขยะก็จำเป็น ห่อละ สี่สิบสอง บาท ยกแพ็คมี สาม ห่อ ตกห่อละ สามสิบสอง บาท คุ้มมาก ฟองน้ำล้างจานชิ้นละ ยี่สิบหก บาท ยกแพ็คมี สี่ ชิ้น ตกชิ้นละ ยี่สิบ บาท ประหยัดได้อีก
trick ช็อปคุ้มแบบตัวแม่ ต้องช่วย save เงินในกระเป๋า และอย่าลืมใช้บัตรเครดิต KTC แลกคะแนนรับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เมื่อช็อปครบตามกำหนดและลงทะเบียนใช้คะแนน KTC Forever เท่ายอดช็อป
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด ที่โลตัสทุกสาขานะ